Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ @Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
ตอนที่288โทรศัพท์หาที่บ้าน คงไม่เหนื่อยหรอกก็แค่รับโทรศัพท์เองพนักงานรับโทรศัพท์ก็ไม่น่าจะซับซ้อนวุ่นวายเกินไปหรอกชุยหังกล่าว ฟังชุยหังดูจะตั้งหน้าตั้งตารองานนี้ไม่น้อยหลูจื้อหย่อมไม่พูดอะไรมากเกินไป เย็นนี้เตรียมจะกินอะไรหลูจื้อถาม ชุยหังพูดว่ายังคิดไม่ได้เลยอีกเดี๋ยวไปดูแล้วก็คงทำกินเองสบายๆสักอย่าง ดีที่สุดอย่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนนั้นฉันก็ไม่อยากให้นายซื้อหลูจื้อกล่าว ชุยหังหัวเราะแห่แห่และไม่ได้พูดอะไร ก่อนหน้านี้สัญญากับฉันไว้ว่าจะเชื่อฟังไม่ใช่หรอทำไมหรอฉันเพิ่งจะแยกออกมาแค่วันเดียวก็ไม่ได้ผลแล้ว หลูจื้อถาม ไม่ใช่แน่นอนว่าไม่ได้หมายความแบบนี้ชุยหังกล่าว ของนายไม่ใช่หรือของฉันไม่ใช่หลูจื้อถามอย่างจงใจ ชุยหังพูดว่าของฉันของฉัน มาอ้อนหน่อยสิหลูจื้อออกความคิดประหลาดขึ้นมาอย่างกระทันหัน ชุยหังรู้สึกเก้อเขินไร้คำพูดไร้คำตอบ ฮ่าฮ่าไฟดับไปเลยสิเอาล่ะรีบไปทำอาหารกินได้แล้วไม่งั้นก็ออกไปกินข้างนอกห้ามกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเดี๋ยวตอนกลับไปฉันจะต้องไปนับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่บ้านแล้วว่าเหลืออยู่เท่าไหร่หลูจื้อกล่าว เข้าใจแล้วเดี๋ยวไปทำเลยชุยหังกล่าว ในเมื่อหลูจื้อบอกแล้วว่าไม่ให้ตนกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแถมกลับมายังจะมานับอีกว่าเหลือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่กี่ห่อเขาย่อมไม่กล้ากินอีกสุ่มสี่สุ่มห้าแล้ว หลังจากทำอาหารง่ายๆและกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำความสะอาดเล็กน้อยชุยหังมานอนลงบนเตียงต่อท่ามกลางความเบื่อหน่ายนั้นก็คิดอยากจะโทรศัพท์ไปหาที่บ้าน ไม่ได้กลับบ้านมาช่วงหนึ่งแล้วช่วงตรุษจีนก็ไม่ได้กลับไปเชื่อว่าที่บ้านคงจะคิดถึงตนมากแน่ๆป้าทำอะไรอยู่ครับครั้งนี้เขาไม่ได้โทรเข้าโทรศัพท์แม่เกรงว่าเอาแต่โทรหาแม่ทุกครั้งจะทำให้พ่อหึงเอา ยิ่งไปกว่านั้นคราวนี้เขาไม่ได้ถามคำถามรนหาที่ตายแบบป้ามาผมล่ะอะไรแบบนี้ออกไปตรงๆด้วย เมื่อพ่อได้ยินเสียงของชุยหังก็ดูมีความสุขมากทีเดียวแล้วพูดว่าไม่มีอะไรป้าดูคนเล่นไพ่นกกระจอกอยู่ที่ร้านในหมู่บ้าน ทำไมป้าไม่เล่นกับคนอื่นเขาสักพักล่ะชุยหังถาม ป้าเล่นไม่ได้นั่งนานๆแล้วปวดเอวพ่อพูด ชุยหังรู้สึกปวดใจขึ้นมานิดๆและถามว่าทำงานแล้วมันยึดหรือเปล่า พ่อพูดขึ้น2 วันก่อนช่วยพี่ชายในชุมชนทำงานแล้วมันยึดเอาน่ะ เอาล่ะไม่มีเรื่องอะไรก็อย่าเอาแต่ช่วยนี่ทีช่วยนั่นทีสิร่างกายป้าเป็นยังไงป้าเองไม่รู้หรอชุยหังถามอย่างปวดใจ แกดูแลตัวเองก็พอแล้วตอนนี้เรียนทันไหมพ่อเอ่ยถาม ชุยหังพูดว่าตามทันหมดไม่ยุ่งเหมือนตอนมัธยมแล้ว เขายังคงไม่กล้าเอาเรื่องที่ตัวเองพักการเรียนบอกกับคนที่บ้านกลัวว่าที่บ้านจะมีความกดดัน ปัญหานี้ตนจะสามารถแก้ไขมันได้เมื่อไหร่กันนะ พูดกับแม่แกสักหน่อยไหมพ่อถาม พ่อเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวปกติก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาอะไร ดังนั้นทุกครั้งจะพูดแค่ไม่กี่ประโยคแล้วก็จะเอาโทรศัพท์ให้แม่เลย สักพักหนึ่งแม่ก็มาแล้ว ลูกชายที่นั่นหนาวไหม ไม่หนาวครับไม่หนาวตั้งนานแล้วนี่มันจนเดือนไหนแล้วผ่านไปอีกไม่กี่วันก็ใส่เสื้อแขนสั้นได้แล้วชุยหังกล่าว อากาศของเมืองเอ้อแตกต่างกับทางตงเป่ยโดยสิ้นเชิง ถ้าอย่างนั้นก็ใส่เสื้อผ้าให้มากหน่อยอวดเก่งตอนวัยรุ่นก็จะได้รับโทษตอนแก่นะแม่พูด ชุยหังไม่สามารถฝืนยิ้มได้แต่ก็รู้สึกซาบซึ้งใจเล็กน้อย แม่มักจะพูดแบบนี้เสมอบางทีแม่ทุกคนต่างก็เป็นแบบนี้มั้ง บางครั้งชุยหังก็แอบคิดว่าแม่ของหลู่จื้อจะเป็นผู้หญิงแบบไหนจะเป็นเหมือนแม่ของตนไหมที่เรียบง่ายแล้วยังใจดีไม่คิดจุกจิกจู้จี้มากขนาดนั้นขอเพียงลูกมีความสุขต่อให้เขาไม่ทำตามในสิ่งที่ตนต้องการก็จะยิ้มอย่างมีความสุขและไม่สนใจมัน แต่กับพื้นภูมิครอบครัวแบบนั้นของหลู่จื้อดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่เลย ตอนที่289ต่างกัน ตอนกลางคืนหลู่จื้อไม่ได้กลับมาจริงๆชุยหังนอนอยู่บนเตียงคิดว่าอย่างน้อยเขาคงจะโทรหาตนหรือไม่ก็ส่งข้อความมาให้ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ต่างก็ไม่มีเลย ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มยุ่งอีกแล้ว เขาไม่กล้าโพสต์ลงในโมเมนต์เพราะกลัวว่าจะถูกคนมองออกว่าตนกลับมาที่เมืองเอ้อแล้ว เดิมทีเขาไม่คิดอยากจะทำให้ชยาอี้ชิวกับพวกรูมเมทต้องตกใจกันอีกแล้ว เพราะตนในตอนนี้จำเป็นต้องค่อยๆรักษาบาดแผลเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถแบ่งปันกับพวกเขาได้ บางทีนิสัยของเขาคงจะแปลกนิดๆมั้งเวลาอยู่ด้วยกันก็หวังอยากจะให้ทุกคนมีความสุข แต่พอเกิดเรื่องขึ้นกับตนก็พยายามที่จะไม่ให้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไปกระทบใครคนใดคนหนึ่ง มิฉะนั้นเขาย่อมไม่เลือกที่จะพักการเรียนหรอก.แต่หลังจากที่ผ่านเรื่องของหลู่จื้อมาเขารู้แล้วว่าการทุ่มเทออกไปฝ่ายเดียวแบบนี้หรือที่ว่าเป็นความใจกว้างที่ยิ่งใหญ่ในความจริงแล้วเป็นความเห็นแก่ตัวประเภทหนึ่ง เพราะเพื่อนแท้จะไม่มีทางสนใจเรื่องพวกนี้ ดังนั้นหลังจากครุ่นคิดแล้วเขาจึงส่งข้อความวีแชทให้ชยาอี้ชิวและพวกเพื่อนรูมเมทของเขา ฉันกลับมาแล้วแต่ฉันไม่ได้อยู่แถวมหาลัยแต่ก็อยู่ในเมืองถ้ามีเวลาจะไปเยี่ยมพวกนาย ข้อความถูกส่งเป็นกลุ่มเนื้อหาแบบเดียวกันส่งไปถึงคน6 คนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็มี6คนนี้ที่นับว่าความสัมพันธ์ที่มีต่อเขานับว่าไม่เลวนัก คนอื่นๆถึงแม้ว่าเวลาเจอกันจะมีพยักหน้าให้กันบ้างหรือพวกที่เมื่อก่อนเคยให้ความร่วมมือกันมาบ้างแต่ไม่ว่ายังไงก็ยังรู้สึกว่าขาดไปอีกหน่อย คนแรกที่ตอบกลับเขาคือชยาอี้ชิวดูเหมือนเขาจะตื่นเต้นมากทีเดียว เจ้าเด็กน้อยอยู่ที่ไหนของเมืองสุดสัปดาห์นี้ฉันจะไปเยี่ยมนายที่ห้อง ชุยหังครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและตอบเขาว่าไม่ต้องหรอกสุดสัปดาห์นี้ฉันต้องไปสัมภาษณ์งานแล้วก็ตัดสินใจว่าจะทำงานเลยทางฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว มีเวลาจะไปดูนายที่มหาลัยนะ ก็ได้ฉันได้ยินว่านายอัปเดตเวยป๋อคำพูดของชยาอี้ชิวทำให้ชุยหังตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนที่จะดึงสติกลับมารู้สึกตัว ในโลกออนไลน์ความเร็วในการแพร่กระจายข่าวสารนั้นเร็วมากจริงๆทั้งช่วงเช้าตนเอามาใช้ด่าคนเชื่อว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่เห็นแล้วกดส่งต่อ อันที่จริงก่อนหน้านี้ฉันลบทะเบียนออกแล้ว แต่ดูเหมือนว่ากระบวนการจะผิดพลาดไปก็เลยไม่ได้ถูกลบไปพอดีดำเนินการอัปเดตจากนั้นก็เลยพ่นใส่พวกที่กินอืดจนโตไปหนึ่งรอบชุยหางตอบกลับ คนพวกนั้นนายไม่ควรจะไว้หน้าเลยสมควรโดนด่าชยาอี้ชิวตอบ ไม่นานพวกถังเฉิงกับเจ้าหลินต่างก็ตอบกลับเขาแล้วแต่คำตอบของแต่ละคนยังคงสอดคล้องกับบุคลิกของพวกเขามาก เจ้าหลินกับถังเฉิงกระตือรือร้นมากที่สุดวังเจิ้นเฉียงกับจังเผิงเห็นได้ชัดว่าทำอย่างขอไปทีส่วนของวังเฉียงยิ่งง่ายด้วยการตอบกลับด้วยคำว่าอ้อ ชุยหังก็ไม่ได้โกรธไม่ว่าอย่างไรคนพวกนี้ต่างก็ไม่ใช่คนที่จะอยู่กับตนไปตลอดชีวิต เพื่อนขึ้นอยู่กับคบค้าสมาคมปฏิบัติต่อกันยังไงทุกอย่างต่างก็เป็นซึ่งกันและกัน ตนปฏิบัติต่อพวกเขายังไงแล้วพวกเขาตอบแทนตนยังไงอันนี้ในใจของตนมีเครื่องชั่งอยู่แล้ว กระบวนการเติบโตของทุกคนในความเป็นจริงมันก็อยู่ที่กระบวนการเลือกคบเพื่อนและกำจัดผู้ที่สัญจรผ่านไปมา ส่วนที่เหลืออยู่ย่อมสามารถเคียงข้างตนเดินต่อไปข้างหน้า ส่วนผู้ที่ถูกคัดออกเป็นคนที่ตนไม่ต้องกังวลและใส่ใจมากเกินไปแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบ่งใจเพื่อเรื่องของพวกเขา ชุยหังไม่ได้ตอบอะไรพวกเขากลับไปอย่างไรเสียก็บอกพวกเขาแล้วว่าตนกลับมาแล้ว ส่วนจะติดต่อหรือไม่ติดต่อกันตนนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของพวกเขาเองแล้ว การคบค้ากับพวกแตกต่างประเภทไปจากตนเองบางทีพวกเขาอาจจะรู้สึกกดดันมั้ง ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีอิสระและง่ายดายเหมือนเขาที่รู้สึกว่าคนทุกคนขอเพียงแค่ไม่ส่งผลกระทบต่อคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกวิธีการดำเนินชีวิตของตัวเอง บางคนปากก็พูดแสดงเหมือนว่าตนเป็นนักศึกษาในยุคสมัยใหม่มีการศึกษามีความรู้แต่ความคิดยังคงโบราณแบบเดิมโบราณคร่ำครึโดยสิ้นเชิง คนแบบนี้ชุยหังก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเสียเวลาไปกล่อมเกลาแล้วทำให้เขายอมรับตอนอชยาอี้ชิวยินดีที่จะติดต่อกับเขา เขาก็ตอบกลับ ส่วนเพื่อนรูมเมท 4-5 คนของเขาในเมื่อต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเอง เขาก็จะไม่พูดอะไรมาก ตอนที่290ภารกิจจวนตัว กลางดึก โทรศัพท์ของชุยหางดังขึ้นมากระทันหัน ชุยหางที่ไม่ง่ายกว่าจะนอนหลับได้ หลังจากถูกปลุกตื่นแล้วก็ควานหาโทรศัพท์จนเจอแล้วกดรับสายทั้งที่ยังเลอะเลือนอยู่นิดหน่อย ฮัลโหลสวัสดีครับ นอนหลับแล้วใช่ไหม เสียงของหลูจื้อ ชุยหังตื่นตัวขึ้นมาในทันทีแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรก็เพิ่งจะนอนหลับไปมีอะไรหรอ เป็นไงบ้างฉันไม่อยู่บ้านนายชินบ้างไหม หลูจื้อถาม ชุยหังพูดขึ้นว่า ไม่ค่อยชินแต่เดี๋ยวก็ค่อยๆชินเองสบายใจเถอะฉันจะไม่มีทางเป็นภาระนาย สำนึกตัวสูงเหมือนกันนะเนี่ยมีเรื่องจะบอกนายคือวันพรุ่งนี้เช้าฉันต้องออกไปปฏิบัติภารกิจช่วงนี้เลยไม่ได้กลับแล้ว หลูจื้อกล่าว เมื่อได้ยินประโยคนี้สมองของชุยหางเหมือนจะไม่ทำงานแล้ว อันที่จริงก่อนหน้านี้เขาก็รู้ว่าเรื่องของกองทัพทหารใครก็บอกชัดเจนไม่ได้ ขอเพียงแค่มีที่ไหนมีความต้องการพวกเขามักจะไปถึงเป็นคนแรก จากนั้นหลังจากแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วก็จะถอนตัวออกไปอย่างเงียบๆ หลูจื้อเป็นฮีโร่ไร้นามแบบนี้ตอนที่ตนเลือกเขาอันที่จริงก็เตรียมความพร้อมทางใจเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่พวกเขาเพิ่งจะกลับมามีบ้านเล็กๆเป็นของตัวเองแล้วหลูจื้อก็ต้องไปแบบนี้ ชุยหังรู้สึกคาดไม่ถึงก็เท่านั้น พรุ่งนี้เช้านายจะไปกี่โมง ชุยหังถาม หลูจื้อพูดว่า ก็ประมาณตี 5กว่าๆมั้งตอนนั้นนายน่าจะยังไม่ตื่นนายไม่ต้องกังวลหรอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันออกไปปฏิบัติภารกิจสักหน่อย นายอย่าทำให้ฉันเป็นห่วงก็พอแล้ว ดูแลตัวเองดีๆ สบายใจเถอะฉันจะรอนายอยู่ที่บ้านอย่างซื่อสัตย์แน่นอน ชุยหังกล่าว แม้ว่าจะง่วงเล็กน้อยแต่เขาก็ยังคงหวงแหนเวลาที่สามารถพูดคุยกับหลูจื้อได้ ว่าตามที่หลูจื้อพูดคือเขาก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ตัวเองถึงจะได้กลับมา ถ้าตนไม่รีบพูดอะไรกับเขาสักหน่อยก็ไม่รู้ว่าต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ถึงจะได้พูดแล้ว เรื่องงานนายก็ไม่ต้องรีบร้อนนะ ทำอะไรได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำแล้วค่อยๆหาอีก หลูจื้อกล่าว ฉันรู้ ง่วงแล้วใช่ไหม หลูจื้อถามเสียงเบา ชุยหังกำลังคิดว่าหรือว่าเขาคิดว่าตนนอนหลับไปแล้วดังนั้นเลยกลัวจะรบกวนหรือเปล่า เขารีบพูดว่าไม่ง่วงยังไงก็ไม่ต้องตื่นเช้าอยู่แล้ว แต่นายสิคงจะเหนื่อยมากใช่ไหมวันนี้ยุ่งมาทั้งวันเลยใช่หรือเปล่า แต่ก็ชินแล้วล่ะถ้าจู่ๆวันไหนไม่มีเรื่องอะไรเลยขึ้นมานั่นสิถึงจะไม่ค่อยชินหลูจื้อกล่าว ชุยหังก็ไม่รู้ว่าควรจะถามคำถามอะไรถึงจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวในกองทัพของเขา ดังนั้นจึงลังเลนิดหน่อย ยังเหลืออีก5 ชั่วโมงฉันก็จะไปแล้วนายไม่มีอะไรอยากพูดกับฉันหน่อยหรอหลูจื้อถาม หาชุยหังรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนทุกครั้งหลูจื้อจะมีเรื่องบางอย่างมาใช้เป็นข้ออ้างจากนั้นก็เริ่มพูดคุยแบบเป็นพิธีการกับชุยหัง ได้ยินที่ฉันพูดไม่ชัดหรอนอนจนโง่แล้วใช่ไหมคิดว่าตัวเองฝันอยู่หรือไงหลูจื้อถาม ชุยหังครุ่นคิดสักพักแล้วพูดว่าเมื่อกี้ฉันพูดไปแล้วไม่ใช่หรอว่าฉันจะรอนายอย่างซื่อสัตย์อยู่ที่บ้านน่ะ แค่นี้ก็จบแล้วหลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังผงะไปแล้วถามว่ายังมีอะไรอีก แน่นอนว่าต้องฝึกทำอาหารดีๆฉันกลับมาแล้วไม่ต้องกินข้าวหรือไง คราวนี้ชุยหังถึงได้เข้าใจแล้วพูดว่าโอเคฉันเข้าใจแล้วฉันจะพยายามเรียนรู้ให้มาก แบบนี้ค่อยดีหน่อยแต่ว่าอาหารตรงเป่ยที่นายทำให้กินเมื่อครั้งก่อนก็อร่อยมากนะแค่เผ็ดไม่พอแล้วก็เค็มไปนิดหลูจื้อกล่าว ชุยหังรู้สึกอายเล็กน้อยพร้อมพูดว่าความเผ็ดของตงเป่ยกับที่นี่ของพวกนายมันไม่เหมือนกัน ส่วนเรื่องเค็มอาจจะเป็นเพราะกินอาหารที่แม่ทำมาตั้งแต่เด็กจนชินไปแล้วดังนั้นเลยรสชาติหนักไปหน่อย เอาเถอะยังไงซะต่อไปถ้ามีโอกาสฉันก็จะไปบ้านนายถึงตอนนั้นถ้ากินแล้วไม่คุ้นชินรสชาติคงจะได้เป็นตลกเอาได้ง่ายๆนายจะไปบ้านฉัน ตอนที่291เสน่ห์ของความรัก ชุยหังรู้สึกประหลาดใจที่หลูจื้อเป็นฝ่ายเสนอขึ้นมาก่อนว่าจะไปดูคนที่บ้านของพวกเขา ทำไมหรือว่าฉันไม่ควรไปเยี่ยมพ่อตาแม่ยายของฉันสักหน่อยหรอหลูจื้อจงใจถาม ชุยหังกลืนน้ำลายก่อนจะพูดว่านายแน่ใจหรอว่านั่นคือพ่อตาแม่ยายของนาย ไม่งั้นยังไงล่ะอย่าลืมนะว่าระหว่างเราใครที่อยู่ข้างล่างหลูจื้อพูด ไม่ได้หมายความแบบนั้นฉันหมายความว่านายไม่กลัวว่าพวกเขาจะไล่ตีนายออกมาหรอชุยหังถามหลูจื้อหัวเราะแล้วพูดว่างั้นก็ช่วยไม่ได้จะไล่ตีออกมาก็ตีออกมาเถอะยังไงซะฉันก็นอนกับลูกชายสุดที่รักของพวกเขาไปแล้วเรื่องจริงเรื่องนี้ใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ชุยหังพูดไม่ออกเหตุผลนี้ตนไม่มีวิธีที่จะคัดค้านได้เลยจริงๆหลูจื้อกับชุยหังพูดคุยเล่นกันไปอีก 3-4 ประโยคแต่ทั้งสองคนต่างก็จงใจที่จะหลีกเลี่ยงหัวข้อที่ว่าเมื่อไหร่หลูจื้อถึงจะสามารถกลับมาได้ เมื่อครู่นี้ตัวหลูจื้อก็พูดเองแล้วว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้กลับมา นอกจากนี้ชุยหังก็ไม่อยากทำให้หลูจื้อรู้สึกว่าหลังจากเขาไปแล้วตนใช้ชีวิตโดยไม่สามารถดูแลตัวเองได้ไม่ว่าอะไรต่างก็ทำให้เขาเป็นกังวลไปหอมอดอ ถึงแม้ว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นกึ่งสะใภ้ทหารแล้วเขารู้ว่าคนที่อยู่แนวหน้าไม่ควรหันเหแบ่งความสนใจไปที่สิ่งอื่นมิฉะนั้นจะเป็นอันตรายได้ง่ายๆหลูจื้อคิดอยากจะดูแลตนให้ดีแต่สถานะของพวกเขานั้นค่อนข้างพิเศษและมีคนอีกจำนวนมากที่ต้องการทหารเหล่านี้ไปดูแล บางครั้งเขาต้องดูแลตัวเขาเองให้ดี หลังจากสัญญาครั้งแล้วครั้งเล่าว่าตนจะไม่มีทางทำให้หลูจื้อต้องเป็นกังวลแน่นอนไปเรียบร้อยชุยหังถึงได้กดวางสายโทรศัพท์ พวกเขาคุยกันนานกว่าครึ่งชั่วโมงแต่ชุยหังกลับรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งผ่านไปแค่ครู่เดียวเท่านั้น เวลาแห่งความสุขมักสั้นเสมอ เวลาที่เหลือในค่ำคืนที่แสนยาวนานนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนอดทนข้ามผ่านมันไปได้ยากที่สุด ในช่วงกลางดึกนี้ไม่รู้ว่าทางด้านหลู่จื้อจะจัดเก็บข้าวของเป็นยังไงบ้างแล้ว อีกอย่างที่ทำให้เขาต้องออกไปปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เป็นเพราะหลายวันมานี้เขาลาพักมากเกินไปหรือเปล่าดังนั้นถึงจงใจให้เขาไป เวลาเที่ยงคืน10 นาทียืนพิงหน้าต่างมองแสงมืดมืดด้านนอกค่ำคืนแห่งสายฝนที่หลงทางมาประทับจูบผู้คนที่เดินผ่านไปมาอย่างเงียบๆทำไมตอนนี้ฉันต้องนั่งเหม่อมองสายฝอนอ นั่งเหม่อลอยเพียงลำพังจนถึงเวลาตีสอง คืนนี้หลูจื้อคงไม่มีทางได้นอนหลับแล้วมั้งหลายวันมานี้เหมือนเขาจะไม่ได้นอนหลับแบบจริงๆจังๆเลยไม่รู้ว่าเมื่อไปถึงที่นั่นแล้วจะได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอหรือเปล่านะ หวังว่าตอนกลับมาเขาอย่าได้มีสภาพที่เหนื่อยเกินไปเลยมิฉะนั้นตนคงได้ร้องไห้ออกมาแน่ ค่ำคืนแสนลางเลือนชุยหางมองดวงจันทร์ที่อยู่นอกหน้าต่าง ครึ่งหนึ่งถูกบดบังอยู่ในกลุ่มเมฆบ้างซ่อนเร้นบ้างปรากฏ เท้าเปลือยเปล่าเหยียบอยู่บนพื้นยืนอยู่ริมหน้าต่างชุยหังรู้สึกได้ถึงการรุกเข้าเกาะกินของความมืดยามราตรี แต่กลับไม่มีวิธีที่จะเอาชนะความรู้สึกหดหู่แบบนั้นของตัวเองในตอนที่หลูจื้อบอกกับตนว่าเขาต้องออกไปปฏิบัติภารกิจได้เลย แม้จะบอกตัวเองมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนว่านี่เป็นสิ่งที่ตนต้องเคยชินกับมันแต่เมื่อมันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ยังคงต้องการกระบวนการสร้างทางจิตวิทยาอยู่ บางทีถ้ามีมาหลายครั้งเข้าเขาอาจจะสามารถปรับตัวเข้ากับการที่หลูจื้อออกไปปฏิบัติภารกิจข้างนอกแล้วตนต้องเฝ้ารอเขาอยู่ที่บ้านก็ได้ บางทีตนอาจจะต้องทำเหมือนที่หลูจื้อบอกคือเรียนรู้วิธีการทำอาหารให้ดีมิฉะนั้นหลูจื้ออาจจะถูกตนทำให้หิวจนผอมโซอาได้ง่ายๆในตอนนี้เขาถึงตระหนักได้ว่าที่จริงแล้วความรักในแบบที่ตนจินตนาการไว้ก่อนหน้านี้กับที่ตนได้พบเจอมันไม่มีทางเหมือนกันได้เลย ความรู้สึกไม่มีทางเดินไปตามจินตนาการเป็นได้เพียงว่าเดินไปถึงไหนก็ถึงนั่น ความรู้สึกที่ไม่ได้วางแผนไว้อาจเป็นเพียงปฏิกิริยาโดยสัญชาตญาณในความรู้สึกของคนสองคนอ สิ่งที่เคยกล่าวไว้ว่าถ้าหากมีคนรักแล้วจะไม่มีทางทำเด็ดขาด ตอนนี้กลับทำเพื่ออีกฝ่ายโดยเริ่มรู้สึกสนุกและไม่เหน็ดเหนื่อยเลย บางทีนี่อาจจะเป็นเสน่ห์ของความรักก็ได้